สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง เชิญรับฟังนะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายสายชนแจ่มแจ้ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตรชั้นสอง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีนายสุชัยชาญวิการ แรงงานจังหวัดพิจิตร เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาวหทัยวาทวันชัย นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะกรรมาธิการ ร่างกฎหมาย การยุติธรรมและการตำรวจวุฒิสภา ณ ห้องประชุมหลวงพ่อเพชร ศาลากลางจังหวัดพิจิตรชั้นสี่ อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีพลตำรวจเอกชัชวาล สุขสมจิต ประธานคณะกรรมาธิการร่างกฎหมาย การยุติธรรม และการตำรวจวุฒิสภา เป็นประธานการประชุม ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นายพานุกิจแสงจันทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมคืนข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกัน แก่สถานประกอบกิจการที่ดำเนินการตรวจทางสิ่งแวดล้อม และตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงให้กับลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพิจิตรอุตสาหกรรมยิปซัม อำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตร วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรมอบหมายให้นางสาววันเพ็ญทักษิณ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และนางสาวณัฐทินันพิทักษ์นาคตระกูล นักวิชาการแรงงาน ร่วมงานวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดินดีน้ำสมบูรณ์ เกื้อกูลชีวิต ณ สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตร ตำบลโรงช้าง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมการตรวจราชการตามภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านรูปแบบวิดีทัศน์ทางไกล หรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อมอบหมายนโยบาย กำกับ แนะนำ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาวไพลินเขียวพุ่มพวง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสานสัมพันธ์เครือข่าย To be Number One จังหวัดพิจิตร ณ ห้องประชุมหลวงพ่อเพชร ศาลากลางจังหวัดพิจิตรชั้นสี่ โดยมีนายบุญเหลือบารมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานการประชุม ก่อนจบการรายงานข่าวในสัปดาห์นี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราค่ะ